รีวิวหมูกระทะมมส ทั้งซีฟู้ดและหมูกระทะจบในร้านเดียว โซน food court จะเป็นตับหวานปลาหมึกและผักต่างๆ ยำและผลไม้มีข้าวผัดด้วยเด้อ ส่วนอีกฝั่งจะเป็นทะเล มีกุ้งสดๆในบ่อแบบนี้เลยค่ะ ปลาหมึกก็มีหลายแบบ หอยก็มีหลายชนิดเด้อ มีซูชิ ปั้นกันสดๆ มีกุ้งดองซีอิ๊ว มีหอยนางรม มียำปูม้า มียำแซลมอน เลือกกินไม่หวาดไม่ไหว กินไม่ครบเลยอ่ะ ยำแซลมอนก็นุ่มนุ่มหวานหวาน หยิบแล้วหยิบอีกก็มีแต่กุ้งกับยำแซลมอนเนี่ยแหละค่ะ มันแซ่บอีหลีเด้อฮันแน่อยากกินน้ำสันสันแล้วค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะได้เลยเด้อค่ะ อยู่เลยสะพานมาหน้อยนึง สะพานข้ามแม่น้ำชีมมสนี่ล่ะค่ะ ร้านฉลามเดอะซีฟู้ดเป็นร้านบุฟเฟ่ต์อิ่มละ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทรวมน้ำแล้วจ้า ร้านเปิด สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม ไปก่อนได้กินก่อนไผไปซาระวังบ่มีหมองนางเด้อโต๊ะเต็มไวมาก กินปลาหมึกไข่ตบท้ายให้ดูไปเลย มันจุกๆแบบนี้ไปเลยนะคะ อือหือเห็นแล้วก็หิวอีกแล้วอ่ะ แซ่บแซ่บ